รู้ไหมครับคนไทยทุกช่วงวัยจมน้ําเสียชีวิตถึงวันละสิบคนไม่ว่าจะเป็นจมน้ําในถังน้ําโอง่งสระน้ําบ้วยหนองคลองบึงทะเลแม้กระทั่งสระว่ายน้ําและไม่ว่าจะวัยเด็กเล็กเด็กโตหรือวัยผู้ใหญ่ก็สามารถจมน้ําได้นะครับและเพื่อให้คนไทยทุกวัยปลอดภัยไม่จมน้ําเราขอมอบสามคำจำขึ้นใจไ,ได้แก่เด็กเล็กปรมวัยจงจำไว้ว่าอย่าใกล้อย่าเก็บ อย,าอยา่าก้มอย่าใกล้อย่าปล่อยให้เด็กอยู่ใกล้แหล่งน้ำตามลำพังแม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กก็ตามเช่นถังน้ำกระมังแอ่งน้ำขังบอ่อปลาอย่ากเก็บสอนให้เด็กไม่เก็บของเล่นที่อยู่ในน้ำหรือเดินตามเป็ดตามสุนัขลงไปในน้ำอย่าก้มสอนให้เด็กอย่าก้มลงไปในถังน้ำหรือโอ่งน้ำ และควรปิดฝาถังที่มีน้ําหรือเทน้ําทิ้งหลังใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กหัวทิ่มลงน้ําและจมน้ําครับสําหรับเด็กวัยเรียนจงจําไว้ว่าตะโกนโยนยื่นตะโกนเมื่อเห็นคนจมน้ําต้องเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วยห้ามกระโดดลงไปช่วยด้วยตัวเองเด็ดขาดโยนหาอุปกรณ์ที่สาม,มารถลอยน้ําได้โยนลงไปช่วยเหลือเช่น่วงชูชีพแกลอนพลาสติกเปล่า ขวดน้ำพลาสติกเปล่ายืน่นหาอุปกรณ์ที่มีความยาวเช่นไม้หรือท่อยาวยื่นในคนที่ตกน้ำจับส่วนวัยผู้ใหญ่จำไว้ว่าชูชีพกดงดดื่มชูชีพใส่เสื้อชูชีพหรือเสื้อพยุงตัวทุกครั้งที่เดินทางหรือทำกิจกรรมทางน้ำหากไม่มีเสื้อชูชีพหรือเสื้อพยุงตัวให้ใช้อุปกรณ์ที่ช่วยลอยน้ำเช่นแกลอนพลาสติกหรือขวดน้ำพลาสติกกด ปฏิบัติตามกฎระเบียบคำเตือนหรือข้อแนะนำทุกครั้งก่อนลงน้ำเช่นไม่เล่นน้ำบริเวณที่มีธงแดงหรือมีคลื่นลมแรงหรือมีคลื่นย้อนกลับไม่ว่ายน้ำเวลากลางคืนไม่ลงเล่นน้ำในบริเวณที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่รู้ความลึกของน้ำงดดื่มงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือลงไปในน้ำเพราะการจมน้ำป้องกันได้มาช่วยการปฏิบัติตามคำแนะนำ สามคำจำขึ้นใจเพื่อทุกไวปลอดภัยไม่จมน้ำกันนะครับ